ใช้สมองคิดบ้างไหมว่าทำประโยชน์อะไรบ้าง วันๆทำแต่เรื่องโง่ๆ
เฮ้ยพี่ทำไมต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยอ่ะ
แล้วเวลาพูดดีๆเนี่ยมันเข้าหัวสมองเธอบ้างไหม ฮะ ทำงานก็ไม่ได้เรื่องปากก็เสียแถมยังหาเดือดร้อนมาให้ได้ทุกวันน่ะ ฉันถามเนี่ยว่าถ้าไม่มีคนอย่างฉันคุ้มกะลาหัวเธอเนี่ยไอ้คนห่วยๆอย่างเธอเนี่ยไม่มีใครเอาไปทำงานด้วยหรอกเว้ย ทำไม ไอ้
ใครกันแน่วะที่ห่วยตอบมาหน่อยดิวันๆทำเหี้ยอะไรบ้างไม่ทำใช้แต่ให้ลูกน้องทำงานส่วนตัวเองก็เอาเวลาไปเลี้ยงเจ้านายคิดว่าลูกน้องมันโง่เหรอฮะ ไม่มีใครเขาอยากทำงานด้วยหรอกเว้ย ไม่ต้องมาอึ้งถ้าไม่มีคนอย่างพวกกูทำงานให้มึงก็ไม่มีปัญญาได้เป็นหัวหน้าแบบนี้หรอกให้สำนึกในบุญคุณกูบ้างนะ คนกากๆอย่างมึงอะนะกูก็ไม่อยากทำงานด้วยหรอกเว้ยลบ โอ้ แล้วค่ากาแฟอะ คืนกูมาให้ครบด้วยนะ
กูจะฟ้อง กูกูจะฟ้อง เอช